สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับมาพบกับ Ternggrapher อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูบอร์ดอะไร เดี๋ยวมาตามกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเชนครับผม
ฮะเอาละครับผมพี่ใช้บอร์ดอะไรอยู่ครับผมตอนนี้
ตอนนี้ใช้ โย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 มโย
โยมครับโยม
โยมโยมครับโย
<laughs> ฮะ
โยครับ ตัวนี้น่าจะเป็น
ยกยกนี่เลยครับนี่ฮะ
ผม ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้อะแต่เห็นเขาบอกว่ามันเป็นตัว signature ของปีล่าสุด
เป็นตัว signature ของปีล่าสุดเลยนะฮะอืม
อ่าใช่ ก็จะเป็นเป็น
ฮะ
adapt truck เป็นระบบอะแดปเตอร์ครับ
ครับ ครับผมความ ความเอ่อการเล่นของมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็
ความรู้สึกของมัน
ปกติ ก็พริ้วฮะ คล้ายเราเล่น surf จริงๆเลย
อืม
แต่สามารถเราสามารถที่จะ มันจะตอนซื้อมาจะมีเหล็ก มันมีน็อตอีกตัวหนึ่งที่จะสามารถล็อกสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เก่งก็ล็อกเข้าไปในนี้ได้ อ่า แล้วเราก็
แผ่นนี้ไวมาก ซิ่งมากอ่ะ
อ้าว
ถ่ายรายการอยู่พี่
เอาเอาเอาอย่าตัดนะอย่าตัดนะ
เออ เสร็จแล้วเราก็มาล็อกไว้
ฮะ
ให้อ่าให้ตัวให้ตัวสปริง
อ๋อ
โยกไม่ได้มันก็จะเป็นระบบ
อ๋อครับ
bushing อ่า
อืมฮะอ๋อได้ทั้งสองอย่างเลย
นั่นแหละ ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งสองอย่างสำหรับคนที่ยังเล่นแต่พอเราเล่นได้ปุ๊บเราก็ถอดออกมันก็จะค่อนข้างพลิ้ว
อืมครับ อืมฮะอืม
ค่อนข้างพลิ้วสำหรับคนที่แบบเล่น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 เป็นพอทรงตัวได้แล้ว
อืมครับผม
อ่าสนุกครับสนุก
แล้ว แล้วความประทับใจกับบอร์ดนี้ครับที่มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็มันมันมันก็ดีฮะมันก็เป็นสไตล์ที่เราชอบ
อืมครับผม
ที่เราชอบเลยประมาณนี้
โอเคเอาละครับนั่นแหละครับจะเป็น บอร์ดของเอ่อเซิร์ฟสเก็ต ของยี่ห้อโย โยใช่ไหมพี่โยหรือยาวนะ
โย โย
โยนะครับ
โย
โย
ออกเสียงยากที่หายเลย
นั่นแหละครับผมนะฮะก็ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากไปลอง ก็มาลองที่นี่ก็ได้ครับหรือว่าไปลองที่สนามอื่นก็ได้ครับแล้วจะรู้ว่า YOW นะครับมันมีความรู้สึกยังไงแต่ผมว่าด้วยรูปลักษณ์ของมันด้วยความสามารถของมันก็ เซิร์ฟสเก็ตตัวนี้ผมว่าก็ดีดีมากเลยแล้วก็เป็น high brand ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันก็ดูพริ้วเหมือนเซิร์ฟสเก็ตจริงๆด้วยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ขอเติ้งช่อง Ternggrapher ก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่เชนมากเลยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับโชว์หน่อย เย้